สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งกันต่อเลยครับ วันนี้ก็มากับเสียหนึ่งเหมือนเดิมครับ กับเสียลำครับสองคันครับวันนี้ มากับ M6040 เหมือนเดิมครับ30 กว่าไร่ครับวันที่2ครับยังไม่ทันได้เสร็จเลย เสียหนึ่งนี่ ได้งานเยอะมากครับเพราะว่าฝีมือดีครับ วันที่2กันต่อเลยครับมาชมกันเลย นี่แหละครับ พาน6ไป24ครับ ก็ถือว่าสุดจัดเลยครับ ความแรงไม่ต้องพูดถึงครับเสียหนึ่ง เข้าลึกไม่ลึกดูเลยครับ FC ครับ ก็ไร่ละ300ครับ30 ไร่ก็2 วันเท่านั้นแหละครับเงิน 9,000 ก็แบ่งครึ่งกันครับกับเสียลำครับ เงิน 9,000 ก็ถือว่าเข้าลึกมากครับ เพราะว่าแถวนี้เป็นดินทรายครับ30 ไร่นี่ ผมว่า2 คันนี่แป๊บเดียวครับ วันนี้ก็มากับ MU เหมือนเดิมครับ MU 5702ครับ ไม่ใช่ครับ4902ครับ49แรงม้าครับ MU ตัวใหม่ครับ ก็รถเสียลำเหมือนเดิมครับสุดจัดเลย รุ่นนี้4 สูบไม่มีเทอร์โบครับรุ่นนี้ MU นี่เป็นรถตัวใหม่ครับ ออกมา3 รุ่นแล้วครับรุ่น MU ครับ ก็โครงสร้างของพวกเขานี่ จะยกสูงครับรถรุ่นนี้ ดูดิครับ49แรงยังใหญ่ๆกันกับพอกันกับ M6040 นู่นเลยครับ ใหญ่ๆพอกันเลยนะครับ หางก็ใช้หางตัวเดียวกันครับ กับ M6040 ครับ ของใหม่ครับ ลงงานวันที่2ก็30 ไร่ครับ เงิน 9,000 ก็แบ่งครึ่งกันกับเสียหนึ่งนู่นแหละครับ สุดจัดเลยครับ ของใหม่ครับงวดก็ปีละ150,000ครับ ของใหม่ครับ ใหม่ๆก็ดีหมดเลยครับ ไม่ได้ซ่อมเลยครับของใหม่ก็ถ่ายแต่น้ำมันเครื่องครับ กองแค่นั้นแหละครับ สุดจัดเลยครับ เดินตามรถใหม่ครับ ก็ไถโล3ครับก็ถือว่าเร็วพอสมควรครับ นี่แหละครับโล3สุดจัดเลยครับของใหม่ เดินไม่ทันเลยครับ โล3นี่ก็ถือว่าเร็วพอสมควรครับ มากันเป็นคู่ครับ ก็จะไถมันครับ ถ้าได้ติดโบเหมือน รุ่นอื่นๆน่าจะแรงจัดเลยครับ เสียหนึ่งนี่จอมลงทุนครับ ใช้รถเกียร์หาหนูนี่สุดยอดเลยครับ ไปงานไหนนี่เสียหนึ่งนี่ เอารถไถนี่เกียร์หาหนูตลอดครับ นี่แหละครับรถ2 ปีก็ เสียงก็ยังนิ่มดีครับ นี่แหละครับ ชีวิตเกษตรกรก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก็ ถือว่าเสียหนึ่งงานเยอะพอสมควรครับแถวนี้ รถขุดก็จะได้จอดหมดแล้วครับแถวนี้ เพราะว่าหน้าฝนนี่งานรถขุดก็ จะไม่ค่อยมีแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นงานรถไถแบบนี้แหละครับ รถขุดก็จะได้จอดหมดแล้วครับ ก็จะสั่นนิดนึงครับ เพราะว่า จะให้ดูด้านท้ายครับ การตั้งหางของเสียหนึ่งครับ นี่แหละครับดูคัดท้ายครับ คัดท้ายนี่ต้องให้อยู่แนวตรงครับ ถึงจะไถ ไม่หนักรถครับให้ต้องตั้งให้อยู่แนวตรงครับ ก็ถือว่าไถเข้าลึกพอสมควรครับ ดูดิครับ เข้าลึกมากครับ ก็ไถไร่ครับวันนี้ก็ไถ ล้มตออ้อยเก่าทิ้งครับ เพื่อไว้ปลูกใหม่ครับไถเตรียมดินไว้ครับ พอเดือนตุลามาก็ จะปลูกอ้อยต้นฝนแล้วครับ ก็ไถทิ้งไว้ครับ เพราะว่าเพื่อให้เป็นปุ๋ยครับ MU49 นี่ผมชอบเสียงท่อครับ เสียงท่อเขานี่ ดูเพราะครับ ผมว่า เสียงเพราะมากครับ ฟังดูเลยครับเสียงแน่นมากครับ นี่แหละครับ เสียงแน่นดีครับ พานตาช้างนี่ก็ถือว่าทนครับ เพราะว่ารถเสี่ยหนึ่งนี่ใช้มาหลายปีก็2 ปีก็พานไม่ฉีกครับ ก็ถือว่าทนมากครับพานรุ่นนี้ นี่แหละครับ เสี่ยหนึ่งตั้งหางให้ใหม่ครับ ดูเลยครับ ขนาดเป็นรถใหม่นะครับ ยังไถตรงเลย ก็ขอฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ